วันนี้เราจะพูดถึง
ประวัติของพืชมงคล
หรือเรียกพิธีหนึ่งว่า
พระราชวิธีพืชมงคลจรดนางและนาขวัญ ไปรับชมกันเลย เหมือนเช่นเคยไม่มีสปอนเซอร์นะครับ
ก่อนอื่นเราจะพูดถึงประวัติ
ประวัติวันฉัตรมงคล
วันฉัตรมงคลเป็นวันสำคัญที่กำหนดขึ้นเพื่อรำลึกถึงความ
ความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อเศรษฐกิจไทย
มีการจัด พระราชวิธีพืชมงคลจรดนางและนาขวัญ
ซึ่งเป็นพระราชวิธีโบราณ
สืบเนื่องกันตั้งแต่
สืบเนื่องกันตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ซึ่งเป็นสวัสดิ์
เป็นประวัติสั้นๆครับ บ๊ายบายครับ